สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนล นะคะ
ทุกท่านนะครับ
ผมดูหมดเลย
น้ำร้อนลวก
นั่นแหละ
แล้วก็ รู้สึกว่าจะแอบอ้างอะไรสักอย่างอยู่นะวันนี้นะ
เดี๋ยวเอาผลงานบอก
แอบอ้างผลงานนะ ยัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เสร็จยังทำบุญไม่เสร็จพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง อย่าเมียทำได้เพราะว่าป้ามันไม่ได้เดินกับลุงเท่าไหร่แต่ว่าป้าก็มีงานที่จะลุงก็แบ่งไว้ให้อะไรเงี้ยแต่ว่าลุงมาเดินอยู่อย่าพึ่งยังไม่ได้ถวายเลยลุงใจเย็นๆตามนั้นแหละ
ป้าผมว่าป้ามานั่งทางนี้
ฮะนั่นนี่แหละ
มาแถลงตั้งแต่เราเดินมานี่มันจะภาพง่าย
ป้าก็เดินมา4-5 วันแล้วป้าก็รู้สึกว่าไม่เหนื่อยเลย
อะไรนะอะไรนะผมเห็นอยู่ป้าเดินต่อเนื่องเลย
ใช่ไหมโอ้
ใช่ป้า
โอ้นี่สายตาดีมาก
ป้านี่ไม่ได้ขึ้นรถเลยเนาะ ตั้ง4-5 วันเนาะ
ไปดูที่คลิปผมได้ป้าเดินตลอดเลย
แม่แล้ว
เขาจะมาชวนได้ป่ะ
เอาจริงๆผมถ่ายได้ป้าเดิน
ของผู้บา
เขาจะมาชวน
เป็นเบิกนะ ซอย
ก็ดีใจกับลุง ลุงเห็นลุงมาถึงวัดพระธาตุแล้วถอดแว่นตาร้องไห้ ป้าเช็ดน้ำตาให้ไม่ทันก็จะไปเช็ดให้ซะหน่อย ไม่ทันเพราะป้ามาทีหลังลุงไปแล้วสองรอบหนึ่งป้าเพิ่งมา ก็เลยต้องวนอีกสองรอบ
ลุงให้ดู
เช็ดน้ำตาไม่ทันน้ำตาความปลื้มปิติความดีใจที่กว่าจะผ่านมาได้
ผ่านทุกอย่าง
ด่านนอกเครื่องแบบก็มีด่านไม่นอกเครื่องแบบก็มี
มั่วก็มี
สกัดกั้นยิ่งกว่าตะตุ๊กติ๊ก
ผู้พันก็มี
รถวนทุกวันเลย ฮะ
โอ้รถวัด
รถวัด
วัดไหนอ่ะ
วัดนั่นแหละ
วัดนั่นแหละเนาะ
รถวัด
รถวัด
ก็คือเอาง่ายๆเลย
3 ทุ่มเขาก็มา
คือตั้งแต่เดินมาก็คืออุปสรรคก็เยอะ แล้วก็อุปสรรคก็ใหญ่ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาก็คือบุญเราก็ได้บุญใหญ่ด้วย ต้องนี่ป้าก็บอกว่าปลื้มยูทูบเบอร์มากเลยนะธรรมดาปกติถ่ายคลิปเล่นไปเล่นมาเลยนะทุกนาไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อะไรเลยแต่วันนี้ทุกคนเดินมาถึงท่าพนม ด้วยแรงใจแรงกายแล้วก็ด้วยความตั้งใจจริงๆ
ได้ยินบ่ป้า
ฮะ
ใจประสงค์จะไปเรื่องเมืองแก้วไปย่างฮอด
แม่
แม่นได้ป้า
ไปสู่สงซ่อน
ฮะ
ฮอดเมือง อย่างอีกเลย
แค่เสียรักเลยจ้ะ
อยากเว่าน้ำ
สร้างว่า
อยากเว่าน้ำพี่ผู้อยากเว่าน้ำอยู่พี่
น้องนั่งลา
นะ ผมยุ่นถือว่าขนาดมันไปเบิร์ด
เดี๋ยวว่าใหม่ว่าใหม่
ไม่รู้ว่า
นี่แหละพญาอยู่นี่
เดี๋ยว
ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันฮอด สายตาต้องไม่แก้วได้ทำกับคุณหา
ครับขอบคุณครับ
นั่นจะบอก
ครับนั่งเอ้ย
เบิดปัญญาอยู่น้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่
เลย
ต่อ
ต่อเจ้าเลย
พรุ่งนี้เรา
มาคัดจังมาเหรอฮะ
พรุ่งนี้เราจะเริ่มยังไงแบบไหน
พรุ่งนี้ก็ นัดกัน10 โมงที่พระพนมแล้วก็ไปแห่ผ้า เราจะมีผ้าจะสีพานแล้วลุงก็จะแห่ผ้ายูทูบเบอร์ก็จับหางข้างหลังลุงถือม้วนผ้า แล้วก็พารายชื่อ FC ที่เราเขียนลงไปเดินรอบพระธาตุ3 รอบ แล้วก็ไปถวาย ปัจจัยที่เราได้นำมาจาก
ผ้าอะไร
นะ
ผ้าอะไร
อะไรผ้าสีเหลือง
ผ้าสีเหลือง
ผ้าสีเหลือง
ไง
มันมีขาวขาวก็ได้
พายังไปทางเจ้าพายัง
ผ้าจีวร
ผ้าห่มพระธาตุผ้าจีวรมาจากไหน
ผ้าจีวรผ้าจีวรผ้าสีเหลือง
ไม่ยังว่าเขายังว่าผ้าจีวร
พันเอกวะ
พันเอก
เขาบ่แม่นพันเอกมัน
โอ้ยผ้าวันมันเอง
ป้าพูดอีกทีนึงมันเป็นผ้าอะไรนะ
ผ้าห่มพระธาตุ ซึ่งเห็นไหมเรามาวันนี้เห็นไหมสังเกตไหมแต่ละบ้านแต่ละบ้านที่เขานำมาด้วยเขาจะอาจจะบ้านไม่เยอะก็จะเป็นสั้นหน่อยก็จะมาเดินรอบพระธาตุแต่ของเราน่ะเยอะมากยาวหน่อยแต่ก็ถ้าเอาความยาวสุดเท่าที่ เรามีคนเดินถือที่เหลือลุงก็จะม้วนไว้ รอบพระธาตุสามรอบพาทุกคนทำบุญแล้วก็ จิมมี่
ครับ
รูปปู่ปริจิตรมา
ตกใจเบิดทั้งเบิดแล้ว
ใช่ไหมพรุ่งนี้ยังไม่ทันนะเราจะพาปู่ปริจิตรเดินรอบองค์พระธาตุด้วย คือจุดประสงค์ของเราก็คือหนึ่ง เราก็ เรียกว่าลุงกับป้าเนี่ยหรือว่ายูทูบเบอร์ช่วยป้าขายของได้ดีแล้วก็มาเอาบุญตรงนี้มาหนุนนำให้เราขายดีๆยิ่งขึ้น อันที่สองคือองค์ปู่ปริจิตรเราบวงสรวงเมื่อกี้อาจจะยังบุญบารมียังไม่มากพอวันนี้เราก็เลยมา ทำบุญมาขอบุญจากพระธาตุพนมเพื่อหนุนนำให้ปู่ปริจิตรมอบสิ่งดีๆให้กับ FC ที่มาขอพรมาอะไรได้มากขึ้นด้วยการมาเพิ่มบุญบารมีพญานาคทุกองค์ที่มีประวัติมา อย่างน้อยๆ เรารู้ประวัติใช่ไหมว่าพญานาคชอบทำบุญชอบอยู่กับวัด เพราะฉะนั้นเราพาปู่ปริจิตรมาพระธาตุพนม
อยู่ข้างหลังพอแล้วครับอยู่ข้างหลังนั่ง
เพื่อที่จะ
ลงนั่งลง
เพิ่มบุญให้เพื่อนบุญที่เราทำวันนี้เราก็ให้กับปู่ปริจิตรแล้วก็ นำให้ทุกคนยูทูบเบอร์
รีบออกมา
มี แต่ละช่องมียอดวิวยอดไลค์แบบทะลุแบบ
ปังปังปัง
ปังปังปังเลย
โอ้โหวันนี้ปังทุกช่องเลยป้า
แล้วก็
อย่าบอกเยอะ
ค้าขายก็ให้
ทุกช่องเลย
ช่องมโนค้าขายบริษัทมโนคงทรัพย์ก็ขอให้ปังปังปังเหมือนกัน แล้วก็ ปู่ปริจิตร
ฟังแล้วหาย
ตรงที่ลานจำปาดงก็ขอให้มีคนมา
ถาม
แม่นกไป
ถามแอดมินเราหน่อยเขาอยากฟังกับเรา
ได้สำเร็จสำเร็จแบบปังปังปังเหมือนกัน วันนี้เราคือมาขอพรสิ่งที่ดีทั้งหมดดีทั้งหมด ขอให้ทุกคน ที่ร่วมทางกับเรามายูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตน FC ขอให้มีชีวิตมีแต่เรื่องดีๆปังๆไปตลอดเลย
สาธุ
คอยรับไหนเนี่ย
นะ
คอยรับไหน
หลับใน
ชิดเพศหรือที่น่าคิดดิ
ที่หลับในเหรอ ก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็นอนกลางเต็นท์ไปแล้วก็นอนนอกเต็นท์
หลับนอก
โอ้ เอาไปหนึ่งดอก
มาฟังลุงมั่งครับ
มาอะไรกัน
ลุงจะให้
เขายังบอกหัวได้เนาะ
เยอะ
ถ้าได้วัดว่าแต่ได้6 นาที
ลุงพูดมา
นาทีกว่าเลย
ความรู้สึกลุง หลังจากที่เราทำสำเร็จแล้ว
เหนื่อย
ก็สาธุแล้วนะ
สาธุดีละ
ทำนั่นเหรอ
เอา ทำหนึ่งลุง
เดี๋ยวนะมาหาปากก่อนเลยลุง
แล้วก็ท่านไปหาป่า
2 นาที2 นาที
เราทำสำเร็จแล้ว
เอา
เรื่องเป้าหมายเนาะ เป้าหมายก็มีพ่อปืนนั่งเป็นกำลัง แรงใจผลักดัน พึ่งใครมานอกไม่ได้พึ่งใครมานอกไม่ได้ วันที่สองนึกว่าแกจะถึง จุดหมายพร้อมเรา ห้อง5,000 5,000 5,000 5,000 5,000 5,000ไปมาพันหายเลยทีนี้ ไม่น่า5,000เลยพันหาย
ก็เลยเหลือแค่ห้า
แล้วเมื่อคืนดูอาการ แบบนี้ ไม่ดีอยู่ ออกอาการ แต่วันนี้ลุงพันก็ทำสำเร็จครับผม
โมทนาบุญ
พระธาตุแล้วก็ไปคารวะ
บอกว่าอุปสรรคมากแค่ไหนไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับใจเราใหญ่กว่า
มันอยู่ที่ใจนะลุง อยู่ที่ใจ
ครับผม ใช่ก่อนเนาะ
อาหารไม่ได้ทำไม่ได้ ก็อย่าลืมนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ที นะคะ @TP Official ใส่เบอร์โทรนะคะทุกคน อัพโหลดเลย0
9 2
9 2 9 4 7 5 7 5 2 6
ว่าจะไป
9 8
8 5 6 5 5 2 6 6
0 6 3
6 3 2 4 2 5 6 4 4
เอาเบอร์สุดท้าย
0 9 2
0 9 2
3 9 2
3 9 2 4 4 5
9 2 3 9 2 4 4 5 8
นั่นดิ
ไลน์ @TP เอ้ยไลน์แอด
@TP Skin Official
ปังปังนะครับผม
ขอบคุณนะคะ FC นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้าม ตรงข้ามก็จะเป็นประเทศลาวนะคะ เพื่อนบ้านเรานะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะนี่นะคะแม่โขงนะคะ
สั่งการ
นี่
ชัดเจนเด้อ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ